เป็นรอดฉันจะทนดิ เพิ่งบอกหยกๆว่าอย่าเพิ่งอย่ากินก่อนนอนเนี่ยแล้วมันก็นอน
ปิดแล้ว
แล้วไม่ต้องมาพูดเลยว่าแบบนี่หนูนอนหนูนอนได้อะเนี่ยไปอยู่ประเภทเดียวกับเฮียเลยนั่นก็พอกันนั่นก็นอนตีสี่โอ้ตาย
น่ากลัว
อืม หนูนี่แหละดื้อจนทำให้แม่ต้องกลัวเนี่ยฮะ อืม ไม่ต้องมาทำเป็นงื้องื้องื้อเลยอย่าให้ถึงแม่ใช้ไม้เด็ด นะ
แม่จะใช้ไม้อะไร
แม่จะบอกอาเฮียให้หักเงินเดือนหนู
อุ้ยน่ากลัว
บอกให้แบบบอกให้เฮียแบบไม่จ่ายเงินเดือนหนูแบบปั๊มไม่จ่ายเงินเดือนหนู
ว้า ทุกวันนี้ก็ไม่มีจะกินข้าวอยู่แล้วนะ
โดนหมดอะใครใครไม่นอนโดนหมดนะหนูไม่นอนก็โดนถ้าแกไม่นอนตีสี่แกจะรู้ได้ไงว่าฉันนอนเฮีย เฮียตอบข้อความมี่ตอนตีสี่มี่หลับไปแล้วตอนเที่ยงคืนเฮียอย่ามาทำเป็นพูดสี่
ตีกันตีกัน
สี่จุดสองแปดเอ เอ็ม ทำมาเป็นพูดเฮีย
เย่เย่
มี่ตื่นมาเจ็ดโมงมี่ก็เช็คได้ไหมนะมันเป็นสมาร์ทโฟนไหมเฮีย สมาร์ทโฟนอืม อย่าอย่าให้ต้องดุอย่าให้ต้อง
เอออย่าให้ต้องดู
ดุ แกก็เหมือนกันนั่นแหละเปโลไม่ต้องมาทำเป็นพูดเมื่อกี้ก็จะเปิดเมื่อกี้ก็จะเปิดไงอ่า เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวลิปตันที่วางทิ้งไว้บนโต๊ะไม่ยอมแช่ตู้เย็นอีกปล่อยให้น้ำมันไหลอยู่บนโต๊ะน่ะเนี่ยเห็นไหม
ลืมเกมอ่ะ
เห็นไหม อืมอืม อืม
เอาเอามาว่าพอแค่นี้ก็ดีกว่าทุกคนก็รู้กิจวัตรประจำวันของแม่แล้วเนาะ ใช่ไหมล่ะ
ไม่รอดทั้งหมดนั่นแหละ
เฮ้ยน่ากลัว
ไม่รอดให้หมดไม่รอด แน่ๆ แล้วเจอดี
แม่หายไปแล้ว หายไปด้วยพลังอำมหิต นี่มันไลฟ์เจ้าของช่องโดนลุมเผา
ไม่แน่
เฮ้ยแม่ยังอยู่เหรอ